แล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ไม่พลาดสักรอบเลย เอ็นยอเอ็นยอ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ออกกำ นี้ครับไม่ได้ทุกตัวหรอก มาสูงไงคุณเนาะ ดีนะอยู่ทางนี้อยู่ บังแสงพอดี บังแดดพอดีบ่ได้ย้อนแสง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้ยออกข้างเบิด ออกข้างเบิด ฝูงใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ใช่ธรรมดาเลยครับวันนี้ หมานหมาน ยากที่จะเจอฝูงแบบนี้นะครับ เข้าแบบต่อเนื่องนะครับปลาผมเป็นว่า เข้าเข้าหายหายนะครับปลาฝูง คอยเก็บเอาเสียดาย ปึ๊บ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 
มาฮอดถึงแล้ว
วัดเก่าผาแดง
โอ้จากที่มันโทรมาถามน่ะ
อืม
มันกำลังยี่ฮอดนั่น
อืม
สร้างหยังอยู่
รอตู่อยู่แล้วตู่บ่อยู่บ้านแล้ว จากจากทุกรอบแล้วครับ ปลา ปุ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจากจาก จากทุกรอบ
มา
เศร้าถึงหรือป่าเล่นไปคุณอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ เศร้าถึงเป็นหรือ
กันบ่อิดกันย่างมาโลด
คุณน่ะยีลาดูนะที่เศร้าถึงได้พุ่นน่ะ
ไปเบิ่งมันน้อย
ยี่น้อยก็บ่เศร้าถึกดอกคำยีลาถึกอ่ะ มันที่ไปเศร้าถึก
ยามมันยังสนอยู่ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เนี่ย
อุ้ยปลากุยลามตัวนี้ดู
มันตัวใหญ่ก็เก่าบ่
ว่ามันป่ามตัวใหญ่กว่ารอบตัวสาว เก็บครับเก็บ อุ้ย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 อีกแล้ว อีกแล้วครับอีกแล้วครับอีกแล้วครับ อุ้ย
ค่ะค่ะ
มามามาใกล้ๆ ฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ ต้องตักที่เราท่อเนี่ยมีท้องจึงที่พอร้อยโลนะ ร้อยโลห้าสิบโลเจ้านะ เก็บบัตรละตัวสองตัวบ่พอดอก เบิดมือก็บ่พอดอก ต้องตักบัตรละโลแบบนี้ ถึงนี้ได้ป่าร้อยโล ปึ๊บมีแผงจุ อุ้ยเกาะด้านนั้นออก หลังวะ ตัวใหญ่ๆนะ เพี้ยนโอ้ปลาเข็ดแดง โอ้ตัวเพี้ยนเลย
เจ็ดแดง
อุ้ยเกล็ดแดงใหญ่วะกินคุณลูกวันโบเต้นถ้าเป็น ถ้าเป็นปลาไอ้นี่มันต้องโดนแล้วนี่เห็นว่ารอบนี้เห็นปลาเกล็ดแดงรอบที่แล้วบ่เห็นปลาเกล็ดแดงเลยเด้ รอบนี้เห็นปลาเกล็ดแดง ปลามันนี่ขึ้นน้ำใหญ่กว่าย้ำคืนกว่าเกล็ดแดงคือที่ขึ้นจุ มันคืนน่ะ ปึ๊บมาอีกแล้ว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 ครับมาอีกแล้วครับ ไม่พลาดสักรอบเลย จากทุกรอบเลย
นี่หลักมานำบ่น้อย
จาก ปึ๊บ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  ปึ๊บ อุ้ยกดกด กด โอ้ปลาคุยลาม
มันมันบ่มาแบบซี่ดอกคันมันมาสูงนะ เงียบเงียบ ถ้ามาแบบซี่มันบ่ค่อยตัวใหญ่ดอก บ่มาตัวนั้นดอก
มาอีกแล้ว
เจ็ดแดง
เก็บแดงด้วย
แม่นป่าเจ็ดแดงเล่นในไหนาแล้วลูก
นั่นละ เก็บแดงไข่
ห้องละอึดละอึดขึ้น
เออไข่มันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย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 โอ้ย จักสิว่าจังไดดีครับมันจักสิสอนว่างใดเบิดคำสิเว้าแล้วล่ะ ทุกรอบเอารถ สอนป่า จักสิเว้าคำใดดี เข้าทุกรอบเลยครับ จากจากไปไป น้อยครั้งที่มาหน่อยๆตัวส่วนมากก็จากอย่างเดียว เก็บไปเรื่อยๆจนหมดเวลามืดค่ำนู่นเลยครับ ปึ๊บมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าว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  เต็มยอเต็มยอ ตักทีเดียวหมดแล้วครับปลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ ก็ได้ตัดปลาพบแบบนี้
ปึ๊บ ปึ๊บเหนียงจุ จังหยกแห้งแท้ เกาะเตะโอ้ยปลาคุยล้านดิ มันจะบอกเงาๆ อืมนั่น นั่น เราจะไปถึงบนแม่นวะ บ่โดดได้ก็ได้ เข้าทุกรอบ ปึ๊บปึ๊บมาแล้ว มาแล้ว แบตก็จะเบิดแล้วครับเดี๋ยวหยุดถ่ายทอดไว้แค่นี้ก่อนไว้ปิดคลิปตอนถ่ายครับตอนสรุปปลากัน ปลายังถืออยู่ครับแต่ว่าพอแล้วครับ เดี๋ยวปลาไปบ่ไหว ปลาก็ยังถืออยู่แห้งแรงตอนแรงแห้งถือดีครับเป็นฝูงเป็นฝูงเลย เอาปลากลับไปรถกัน พอแล้วมันเนี่ย
ไปอีกที่ไหน
ปลาครับ ปลาช่วงแรงครับผมมีถังใส่ของยายลายสามสิบสองโล โอ้ล้นถังแล้วแต่ มือคือกันแล้วเว้ย โอ้ล้นถังทุกคนแล้วครับ <laughs> อันนี้ของเซียนเฟิร์ดครับเหลือถังยี่สิบหกโล ของเซียนจูมาบ่ได้ครับอยู่พูดเดี๋ยวต้องรถเปล่าเอามาบ่ไหว เอาปลาลง ปลาครับ ช่วงบ่าย ถุงนี้ยี่สิบห้าโลครับถุงนี้ยกบ่ไหวครับสั่งบ่ได้สั่งกิโลบ่ได้ นาที่ เกินห้าสิบโลครับถุงนี้ เพราะเมื่อเช้านี่สามสิบโลยกคนเดียวก็ได้อันนี้ยกสองคนแทบบ่ไหวเลยครับนี่ถุงนี้ หลายครับปลาช่วงบ่าย นาทีเฉียดเฉียดร้อยโลพุ่นแล้วครับมื่อนี้ปลาหมานหมานสุคนครับ ยกยอน้ำแดงครับแม่น้ำป่าสักหมานอยู่ครับหมานทุกคนอยู่ ขาดร้อยก็ขาดหน่อยครับมื่อนี้ขาดร้อยโล ปลามาเป็นฝูงเลย คลิปหน้าซีเป็นยกไหนได้ไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา มันนี้ก็ค่ำแล้วครับกลับละ เซียนอังกุนกำลังมาฮอด
บ่ได้มาเสียใจเลยแหละ
กำลังมาฮอดครับ เสียใจเลยครับไม่ได้มานะ คลิปหน้ายกไหนตามรุ่นกันไหมครับ สวัสดีครับ